สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับรายการ MOMENTUM ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ ก็เจอกันทุกวันจันทร์แรกของเดือน
ค่ะ
นะครับผมก็ สำหรับภาพตลาดในเดือนสิงหาคมนะครับ ช่วงแรกของรายการเราก็จะคุยกันเรื่องภาพตลาดก่อนนะว่ามีประเด็นอะไรที่
ค่ะ อืม
ต้องติดตามแล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญบ้าง แล้วก็จะมีผลกระทบต่อตัว
ค่ะ
Set Index นะครับ คือต้องบอกว่ามีหลายประเด็นเหลือเกินนะครับ
อืม
ถ้าดูปัจจัยภายนอกเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนนะว่าเรื่องของ ไวรัสโควิด สิบเก้า เรื่องของวัคซีนเนี่ยยังต้องจับตาดูอยู่นะว่า
ใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ยผลการทดสอบไม่ว่าจะเป็นเฟสสองที่หลายๆบริษัทมีการประกาศออกมาแล้วได้ผลค่อนข้างดีเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องของเฟสสามนะครับจะ มีผลเป็นบวกเหมือนกันหรือเปล่าซึ่งเฟสสามเนี่ยเราคิดว่าผลน่าจะออกมาในเดือนสิงหากันยายน
อ่าก็ใกล้แล้วเหมือนกันนะ
นะครับ
ค่ะ
ใช่นะครับส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเร่งตัวขึ้นมาตลอดนะครับแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะ มีการชะลอลงแต่อย่างใดนะครับในประเทศหลักๆอย่างอเมริกา
ใช่ อเมริกาอินเดีย
นะครับ
บราซิล ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยคือ
ใช่
สิบห้า ล้านคนแล้วนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเดือน สอง เดือนก่อนหน้าเราพูดกันตัวเลขประมาณ สิบเอ็ด สิบสองล้านคน
อืม
อันนี้ขึ้นมาเป็น สิบห้า แล้ว
ใช่นะครับ
ถือว่าค่อนข้างเยอะค่ะ
แล้วก็ที่ต้องจับตาหรือว่าเป็นความเสี่ยงเลยคือตอนนี้เนี่ยในยุโรปตัวเลขยังไม่ค่อยขึ้น
อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขในยุโรปเริ่มกลับขึ้นมาเมื่อไหร่เป็นประเทศละหลักพันคน สองพัน คนต่อวันอันนี้น่ากังวลแล้วนะครับเช่นเดียวกับประเทศไทยที่เราเป็นศูนย์กันมานานเนี่ยแต่ทางสบคเหมือนจะพยายามแบบ
ค่ะ อืม
tone down expectation ของเราลงว่าเฮ้ยมันเป็นศูนย์ไปตลอด
ค่ะ ค่ะ
คงจะไม่ใช่เป็นภาพแบบนั้นเดี๋ยวสุดท้ายก็คงจะต้องมีเป็นวันละหนึ่งวันละอะไรแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คือเราคิดว่าน่าจะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงที่มีการเปิดให้ชาวต่างชาติเริ่มเดินทางเข้ามาซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็พอจะมีบางกลุ่ม
อ่า เข้ามา อืม
ที่อนุญาตให้เข้ามาได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบกลุ่มใหญ่ๆเป็นแบบโดยทั่วไปเนี่ยคงจะอีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของไวรัสวัคซีนเนี่ยต้องตามนะครับ
อืม
ประเด็นที่สองนะครับก็คือเรื่องของสหรัฐกับจีนละ
ค่ะ
นะฮะที่เราเห็นในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบลมกัน
อ่า
นะฮะพูดกันทรัมป์ก็เรียกไวรัสว่า
ไชน่าไวรัสเออค่ะ
Chinese อ่า China ไวรัส นะครับแล้วก็มีการไปปิด
อืม
สถานกงสุลนะครับมีสั่งปิดไปซึ่งจีนก็บอกว่าจะตอบโต้นะซึ่งก็คงจะปิดสถานกงสุลสหรัฐในจีนเหมือนกันนี่แหละนะคงจะออกมาในรูปนี้นะครับซึ่งเราคิดว่าไอ้ความตึงเครียดตรงนี้เนี่ยการเมืองระหว่างประเทศตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ
ใช่ ค่ะ อืม ยืดเยื้อมา
ยืดเยื้อหรืออาจจะค่อยๆรุนแรงขึ้น
ค่ะ อืม
อาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเอ้ยทำสงครามการค้ากัน
เก็บภาษีเหมือนเดิม
คงจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเศรษฐกิจที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ พังเลยอ่ะ
เออมันจะแย่ไปอีกนะครับแต่ว่าคงจะมีคล้ายๆเป็นแบบการแบบตอดเล็กตอดน้อยกันเหมือนทำสงครามเย็นกัน
อืม ค่ะ อืม
ประมาณนั้นนะครับซึ่งเราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะแรงขึ้นในช่วงก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ ของสหรัฐ
ใช่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งคะแนนของทรัมป์กับไบเดนต้องบอกว่าค่อนข้างจะฉีก
ค่ะ อืม ค่อนข้างห่างกันแล้ว อืม
ก่อนหน้านี้ยังแบบใกล้ๆห่างกันไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ปัจจุบันเนี่ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ไบเดนแซงทรัมป์อยู่ค่ะ
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์อาจจะงัดเอ่อเรื่องของแคมเปญนะครับโจมตีจีนต่างๆออกมาเพื่อจะดึงคะแนนเสียงกลับมานะครับคือพยายามใช้
อืม
story เดิมก็คืออะไรนะ Make America Great Again อะไรประมาณเนี้ยนะ
เออเป็น America First
อ่าประมาณนั้นนะก็พยายามที่จะดึงกลับเข้ามานะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันซึ่งประเด็นพวกนี้มันเป็นประเด็นที่กดดันตลาดแล้วก็เป็นสิ่งที่จริงๆตลาดไม่อยากให้เกิดนะเพราะว่าโควิดก็
อ่า ค่ะ อืม ก็แย่อยู่แล้วอะค่ะ
แย่เพียงพอแล้วยังมาเจอประเด็นตรงนี้อีกส่วนปัจจัยในประเทศนะครับแน่นอนเลยหนึ่งคือเป็นเดือนของผลประกอบการ
ใช่ จะทยอยประกาศกันออกมา
ใช่
ค่ะ
นะครับสำหรับผลประกอบการไตรมาสที่สองเนี่ย Consensus คาดกันว่ากำไรเนี่ยจะติดลบประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q
ค่ะ
แล้วก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year
อืม
เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าหนัก นะฮะเพราะว่า จี ดี พี เราจะมีรายงาน จี ดี พี คิว สอง เหมือนกันนะในเดือนสิงหาคมซึ่งเอ่อเราคิดว่ามีโอกาสนะที่จะได้เห็นตัวเลขแบบติดลบเป็นแบบ
ค่ะ สองหลักอืม
สองหลักอ่ะ เพราะว่าไตรมาสหนึ่งลบเป็น หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมไตรมาสหนึ่งขนาดว่าโดนโควิดแค่แบบนิดเดียวเดือนเดียวครึ่งเดือนหลังของมีนาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ นิดเดียวนะ ค่ะ
แต่ลบเป็น หนึ่งจุดแปด
อืม
ไตรมาสสองเนี่ย ท่องเที่ยวหายไปเลย
ค่ะ
นะฮะล็อกดาวน์ในประเทศไปเดือนครึ่ง
ใช่
อืม
ห้างห้างร้านค้าต่างๆโรงเรียนหยุดกิจการปิดกันหมดเดือนครึ่ง
ครับ อืม
อืม
เราเห็นแบงค์แล้วนะแบงค์กำไรออกมาลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
sector อื่นที่จะประกาศตามออกมาฝั่ง real sector เนี่ย มีโอกาสเหมือนกันที่จะออกมาแล้วแบบค่อนข้างแย่และอาจจะแย่กว่าคาดก็เป็นไปได้
แย่กว่าคาดนะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นประเด็นที่อาจจะกดตลาดไว้นะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สี่
อืม
คือเรื่องของการปรับครม.
อ่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันสำหรับภายในบ้านเรา
ใช่ฮะคือ
ค่ะ
เรื่องของการปรับครม.เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่เป็นข่าวนะหลังจากที่ดร.สมคิดแล้วก็ทีม
สี่อีกสี่คนลาออกค่ะ
ลาออกไปก็มีตำแหน่งที่ว่างซึ่งนายกบอกว่าการปรับครั้งนี้เป็นการปรับเล็กนะ
อืม
เป็นการปรับในตำแหน่งเก้าอี้ที่ว่างอยู่นะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่เราต้องดูเลยเนี่ยคือ
ค่ะ อืม
ใครจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจใหม่นะครับคือไม่ไม่ใช่รัฐมนตรีคลังนะแต่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยเออที่จะเอามาแล้วแบบมาเทียบคือคือคนจะต้องเทียบแน่นอนว่าดร.สมคิด
ใช่ ค่ะ เศรษฐกิจเลยอืม ใช่
กับคนที่จะมาแทนเนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยโอเคแททดแทนกันได้ไหม
ทดแทนกันได้ไหมอืม
ในช่วงที่ในช่วงที่
ประเทศเรากำลังหน้าสิ่วหน้าขวานอยู่พอสมควรค่ะ
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ คือจะเรียกว่าอะไรต้องจับตา
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดออกมาแล้วโอเคเป็นบุคคลที่แบบโอเคมีความรู้ความสามารถ
สังคมเอ่อสังคมยอมรับมีบารมีระดับหนึ่งต้องว่าแบบนั้น
อืม ครับ
ค่ะก็จะเป็นเรื่องที่ดี
ก็อาจจะ ใช่อาจจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นเพิ่มเติมได้นะครับแต่โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนประเด็น
ค่ะ
ประเด็นลบจะข่มประเด็นบวกอยู่
มันจะ ใช่
เล็กน้อย
ส่วนใหญ่จะหนักไปทางลบ
ใช่ประเด็นที่บวกเนี่ยคือ วัคซีนนะอันนี้คือทุกคนรอ
วัคซีน ซึ่งซึ่งเป็นความหวังเดียวและยังต้องรอต่อไปแต่ถึงแม้มีพัฒนาการเชิงบวกไปเฟสสามเฟสอะไรก็ตามแต่กว่าจะ
ใช่ ใช่
commercial มาให้กับประชาชนได้ใช้กันเนี่ย
อืม
น่าจะอีกสักพักเลยนะคงไม่เร็วอ่ะ
ครับผม อย่างเร็วเนี่ยไตรมาสที่สี่อันนี้คือเร็วมากเลยนะครับคือ
แต่มาที่สี่ของปีนี้
ของปีนี้คือ
อืม
เอ่อเราเริ่มมีโควิดกันตอนต้นปี
ค่ะ
ถ้าผลิตวัคซีนได้ภายใน คิว สี่ เนี่ย คือหนึ่งปีนี่คือเร็วมากนะครับปกติวัคซีนที่พัฒนากันเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ปีนะครับแต่อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าทุกคนเนี่ยเหมือน
อืม
ร่วมมือ
ต้องเร่งกันเลยอ่ะ
ลงสรรพกำลังกันทั้งหมดเนี่ยมาพัฒนาเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เร็วกว่าปกติเนี่ยมันก็มีนะปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มีนะครับแต่ถ้าดูประเด็นอื่นต่อให้มีวัคซีนมาแล้วกว่าจะผลิตกว่าจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
กระจายให้คนทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ระยะเวลาอีกไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีอ่ะ
เป็นวงกว้างอ่ะค่ะ เป็นปีหน้า
อืมเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเนี่ยเราคิดว่าคงจะค่อยๆฟื้น
อืม ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้พอฟื้นปุ๊บมาโดน เ, เรื่องของสหรัฐจีนที่อาจจะกดไว้ในช่วง
อ่ะ
สามสี่ เดือนข้างหน้า
ค่ะ
นะครับมาดูกันว่าไทย
อืม
เศรษฐกิจไทยจะฟื้นเร็วแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนยังแบบซึมๆนะครับอย่างล่าสุดตัวเลขส่งออกเดือนมิถุนาอ่าใช่เดือนมิถุนาออกมา
ค่ะ อืม อ่าเพิ่งออกมา ค่ะ
ก็ต่ำกว่าคาด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่า กรอบการเคลื่อนไหวของเซ็ตนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมเนี่ย
ค่ะ
เราให้ไว้นะครับกรอบล่างก็ให้เป็นตัวเลขกลมๆสัก หนึ่งพันสามร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย
อืม
จุด
ค่ะ
ประมาณตรงนี้นะครับส่วนกรอบบนเราคิดว่าไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย จุด
ค่ะ
นะครับก็ แล้วก็โดยสถิติในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับเดือนสิงหาจะเป็นเดือนที่
อืม
แกว่งตัว ผันผวนพอสมควร
ค่ะ
นะครับคือปีไหนบวกก็บวกอ่ะปีไหนลบก็ลบ
อาจจะเป็นช่วงที่มีประกาศผลประกอบการด้วยนะค่ะ
ใช่นะครับแล้วก็โดยเฉลี่ยนะถ้านับสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนสิงหาผลตอบแทนจะเป็นลบประมาณ
อืม
ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะ
อืมค่ะ
อ่าแต่ว่าอย่างของบ้านเราปีนี้เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยปัจจัยลบดูเหมือนจะมากกว่าปัจจัยบวกนะครับสิ่งที่จะลุ้นได้ก็คือหนึ่งวัคซีนสองก็คือกำไร
มากกว่า ค่ะ
คิว สอง จะออกมาแย่น้อยกว่าที่คิดไหม
อืม
อืมอันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามนะครับซึ่งในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมเนี่ยด้วยความที่ปัจจัยเสี่ยงต่างๆมันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับปัจจัยติดตามที่ยังค่อนข้างเยอะเราเลยมองว่าน่าจะต้อง selective buy
ค่ะ
เลือกเป็นรายตัวเลยนะฮะเลือกว่าหุ้นตัวไหนที่โอเคงบมีความไม่แน่นอนใช่ไหมเราเลือกเลยว่าตัวนี้งบน่าจะดี
อืม อ่าเราก็ลงทุนเก่งคือต้องเป็นในลักษณะที่เก็งกำไรมีผลประกอบการ
อืม ใช่ ใช่ ครับผมแล้วยิ่งครึ่งปีหลังไตรมาสสามไตรมาสสี่ยังมีแนวโน้มจะดีต่ออันนี้เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่ดี
ดีเลยล่ะ ค่ะ
นะครับก็จะเน้น selective กลุ่มที่เราคิดว่ามีโอกาสที่จะกำไรกำไรออกมาแข็งแรงกว่าตลาดนะครับหนึ่งอาหารเครื่องดื่มของพี่ต่าย
ใช่ เพราะว่าเป็นปัจจัยสี่อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่มีล็อกดาวน์มีโควิดมาค่ะ ถือว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแรง ทั้งในแง่ราคาหุ้น ทั้งในแง่ของผลประกอบการนะคะ แล้วก็ผลประกอบการในไตรมาสสอง กลุ่มอาหารและเครื่องดื่มหลายๆตัวต้องบอกว่าเหมือนไม่โดนโควิด ยังโตได้
อืม
คิว on Q year on year หลายๆตัวเราต้องมีการปรับประมาณการขึ้นน่ะใช่นะคะ
เซอร์ไพรส์เลยนะ ใช่
อย่าง ซี พี เอฟ อันนี้ดีมาก เพราะราคาหมูยังขึ้นต่อเนื่องนะคะ
อืม ครับ
ชดเชยตัว demand ที่หดลงไปได้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มหลายๆตัวที่ดีใน คิว สอง คาราบาว อันนี้ดีนะคะ
อืม
ที เอ ซี ซี ที เอ ซี ซี เป็นลูกเซเว่นนะแต่เซเว่นเนี่ยแย่สำหรับ
อ่า ใช่
คิว สอง แต่ ที เอ ซี ซี ดี โตได้ทั้ง
เออ
คิว คิว year year นะคะเพราะมีการปรับปรุงภายใน
ทำไมเป็นงั้นไม่รู้
ถึงแม้ว่าจะขายผ่านเซเว่นได้น้อยลง แต่มีการปรับ Product Mix ลดต้นทุน
ครับ
อะไรที่ทำได้คือทำก่อน เพราะนั้นกำไรก็คือยังโตได้
อืม
ค่ะ
นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเป็นม้ามืดแล้วก็เซอร์ไพรส์ตลาดก็คือกลุ่ม
อืม
property
อ่า
นะครับเราย้ำว่าแต่ไม่ใช่
ค่ะ
property ทุกตัวจะดีนะเราคิดว่า property ที่มี โครงการเน้นเป็นแนวราบเป็นบ้านอ่ะเป็นบ้านเดี่ยวเป็นทาวน์โฮมอะไรเงี้ยจะดีนะครับซึ่งตัวที่เราชอบเนี่ยก็จะมีอยู่
แนวราบ ค่ะ ค่ะ
สองสาม ตัวนะเอพี
อืม
เอสซี
เอสซี ค่ะ
นะครับ Land and House
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสองกลุ่มที่คิดว่ากำไรจะดีแล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้ากำไรก็น่าจะดี
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าในแง่ของตัวธุรกิจเองก็ค่อนข้าง defensive อยู่แล้ว
ค่ะ
อาจจะมีเป๋ๆไปบ้างเรื่องของแบบเอ้ยลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมโรงงานที่แบบอาจจะมีปิดไปชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังแข็งแรงกว่าตลาด
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับโดยคร่าวๆก็จะเป็นกลุ่ม sector ที่เราเลือกมาก็หลักๆจะเป็น
ใช่
domestic ทั้งนั้นเลย
ค่ะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นโควิด play หน่อย
อ่า
คนที่ได้ผลประโยชน์ในช่วงโควิด
ครับ
แน่นอนเลยค่ะหุ้นน้องใหม่ เอส ที จี ทีถุงมือยาง
ถุงมือยาง นะครับ
demand ยังสูงแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องวัคซีนให้เห็นเป็นเนืองๆอาจจะกดดันราคาหุ้นเป็นบางวันแต่ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยค่ะ demand ถุงมือยางยังสูงแข็งแรงต่อเนื่องไปยังกลางปีหน้าเนี่ย คนที่ต้องการใช้ถุงมือยางก็มีความต้องการใช้มากขึ้นนะคะราคาขายก็ปรับตัวสูงขึ้นมันเป็นไปตามหลักกลไกตลาดเลยค่ะ
ครับ อืม
demand supply พอ demand สูงขึ้นในขณะที่แต่ละเจ้าเนี่ยกำลังการผลิตใช้เต็มหมดแล้วใช้เต็ม capacity หมดแล้วเพราะนั้นก็ผลักให้ราคาขายเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยหนุนกำไรในไตรมาสสองของ เอส ที จี ที ก็จะออกมาดี
ครับ
และที่จะดีมากกว่านั้นคือในช่วงครึ่งปีหลังค่ะเป็นช่วงที่ปรับราคาขายได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอ่ะก็น่าจะเห็นกำไร
อืม
new high ตั้งแต่ คิว สาม เป็นต้นไป
ครับผมนี่ขนาดช่วงแรกของรายการนี้เราเราพูดหุ้น
อืม
top five ไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะ
หุ้นเยอะเลยนะ ค่ะ
โอเคนะครับก็โดยสรุปอีกทีนะครับกลยุทธ์ในเดือนสิงหาคมเราเน้น selective buy หุ้นที่คาดว่ากำไร
ค่ะ
คิว สอง จะแข็งแรงแข็งแรง
อืม
นะครับแล้วก็ จุดที่เราคิดว่าน่าสนใจในการที่จะทยอยสะสมเพื่อถือลงทุนในระยะกลางยาวเนี่ยเรามองระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยต้นๆนะครับเพราะเราคาดว่า
ค่ะ
SET target หรือว่าระดับ SET Index ที่เหมาะสม
อืม
สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
discount ลงมาหน่อยสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเราคิดว่า หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆทยอยสะสมได้นะครับส่วนหุ้น
ค่ะ
top ห้าเดือนนี้จะมีหุ้นอะไรบ้างเดี๋ยวพักสักครู่นึงแล้วก็เดี๋ยวต่อกับช่วงหน้าครับ ครับผมกลับมาในช่วง Top ห้าประจำเดือนสิงหาคมนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องการ์ตูนกับพี่ต่ายเหมือนเดิมนะครับเเรามีหุ้นห้าตัวมาแนะนำกันในเดือนนี้นะครับก็คัดมาแล้วแหละ
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ว่าเป็นหุ้นที่แนวโน้ม คิว สอง น่าจะดีแล้วก็เอาลุกครึ่งหลังก็น่าจะ
ค่ะ ดีด้วยใช่ค่ะ
ดีอยู่ นะครับเดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาก็มีประเด็นนิดนึงนะครับตัว Gulf
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับ Gulf เนี่ยมีเรื่องเพิ่มทุนใช่ไหม
เพิ่มทุนค่ะ
สิบต่อหนึ่งที่ราคาสามสิบบาทนะครับขอดูโพยนิดนึงนะ
สามสิบบาท ค่ะ
ก็ หลายคนก็ถามว่า ดีไม่ดี
อืม
อะไรยังไงคือสำหรับเราเรามองว่าการลงทุนครั้งนี้ดีนะครับคือเพิ่มทุนเนี่ย
ค่ะ
dilution สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเพิ่มทุน
ใช่
สิบต่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่กำไรที่จะเพิ่มขึ้นจากการเอาเงินตรงเนี้ยไปลงทุนเนี่ย
ไปลงทุนฮะ
กำไรจะเพิ่มขึ้นในปีหน้าเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
cover ตัว dilution ได้หมด
ใช่เพราะฉะนั้นเราคิดว่ายังไงก็คุ้มนะถามว่ามีโครงการอะไรที่ไปลงทุนนะครับโครงการใหญ่ๆเลยคือโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่เยอรมัน
ค่ะ อ่า
นะจะเข้าไปถือหุ้นสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นจะมีเรื่องของธุรกิจ ก๊าซ แอล เอ็น จี ด้วยนะครับตรงนี้จะเข้ามาหนุนนะครับแล้วก็กราฟมันมีโปรเจกต์ลงทุนอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ เยอะเลย
โรงไฟฟ้าลมในเยอรมันในเวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับมีเรื่องของเอ่อ infrastructure
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เวย์
ใช่ มาบตาพุดอ่ะมี
มอเตอร์เวย์เพิ่งเซ็น
อ่ะ
มอเตอร์เวย์
ไป
ใช่แล้วก็มีท่าเรืออะไรนะ
มีมาบตาพุดมีแหลมฉบังเฟสสาม
ใช่
เห็น
เยอะเลย
นะครับ
เพิ่งยึดเพิ่งซื้อซองไอ้สายสีส้มด้วยนะพี่นิก
เอออันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะอยู่ดีกราฟมาเฉยเลยนะครับสายสีส้มเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเอาจริงเรื่องของ
อืมอืม ค่ะ
infrastructure นะครับคือพยายาม diversify ตัวเองแล้วออกจากธุรกิจโรงไฟฟ้าอย่างเดียวไ
ค่ะ
ค่ะ
ปทำ infra ไม่ว่าจะเป็นถนนท่าเรือ
อืม
ไปถือหุ้น InTouch
โอ้
อืม
อืมแล้วก็ซื้อซองสีส้มอีก
cover ไปหมด อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
outlook ในระยะยาวเนี่ยดีนะครับโครงการลงทุนใน
ค่ะ
pipeline ของ Gulf ตอนนี้เนี่ยต้องใช้เม็ดเงินลงทุนประมาณแสนแสนล้านแสนหนึ่งหมื่นล้านโดยประมาณ
ค่ะ อืม
ซึ่งการเพิ่มทุนครั้งนี้ประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับก็ฐานทุนเพิ่มขึ้นสามารถกู้ได้มากขึ้นถ้าอิงเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ดี อี ratio สักสามต่อหนึ่งเนี่ย Project Finance ประมาณนี้
อืม
เงินจะพอ
ค่ะ
สำหรับการลงทุน cover เม็ดเงินที่ต้องลงทุนแสนกว่าล้านได้เพราะฉะนั้นเรามองเป็นบวกสำหรับการเพิ่มทุนครั้งนี้นะครับแล้วก็ราคาหุ้นที่ปรับลงมาเนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับสำหรับกราฟราคาเป้าหมายเนี่ยเราให้ไว้
ค่ะ อืม
สี่สิบเจ็ด บาท
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะนี่ตัวแรกตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่ม จะเรียกว่าพลังงานก็ได้นะก็คือพีทีจี
เป็นปั๊มอ่า
อ่าเป็นปั๊มน้ำมันนะครับคือ
ค่ะ
พี ที จี เนี่ยจุดเด่นคือเรื่องของคือเขาเป็นผู้นำเหมือนกันนะในเรื่องของธุรกิจปั๊มในประเทศไทย
ค่ะ
เขามีทั้งหมดอ่ะประมาณ สองพัน กว่าปั๊มนะ
อืม
เยอะนะไม่ไม่เยอะสองพัน
อืม
กว่าปั๊มเนี่ยแล้วก็ เรื่องของการคลายล็อกดาวน์
ค่ะ
นะครับ ทำให้คนเริ่มกลับมาขับรถ
ใช่
เป็นปกติมากขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็การเดินทางด้วยรถ
ค่ะ
อืม
กลายเป็นการเดินทางที่ทุกคนอยากจะใช้มากขึ้นเพราะว่ามีแบบ
ใช่
social distancing ใช่ไหม
ยังไม่กล้าขึ้นรถเมล์รถไฟหรือแม้กระทั่งเครื่องบินยังไม่กล้า
เออ ใช่เพราะฉะนั้นการขับรถเนี่ย
อืม
จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นบวกต่อธุรกิจปั๊มน้ำมันทีนี้เนี่ยพอปริมาณการขายของ
ค่ะ
พี ที จี เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ธุรกิจของเขามันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นธุรกิจเขาเรียก โคโค่ก็คือ Company Own Company Operate นะ
อืม ค่ะ
อืม
ครับซึ่งธุรกิจตรงนี้ก็คือ cost อยู่กับตัวเองไงเป็นเป็นจะเรียกว่าเป็น
อืม
Fixed Cost พอสมควรก็ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
พอปริมาณการขายเพิ่มขึ้น เอ่อ Fixed Cost เท่าเดิมเพราะฉะนั้นมันจะได้เรื่องของ
อืม
leverage
leverage
อืม
อ่าเรื่องของ
ค่ะ
margin นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นบวกนะครับในแง่ของการทำกำไรของตัว พี ที จี นะครับกำไร คิว สอง เท่าที่ดู Bloomberg เอ่อ Bloomberg Consensus เนี่ยคาดการกำไรฟื้นตัวแรงนะ
อืม
น่าจะอยู่ที่ประมาณแถวๆสี่ร้อยล้านบาทก็ถือว่า
ค่ะ
อืม
ดีเลยแหละ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจต้นน้ำก็คือธุรกิจไบโอดีเซล
ค่ะ
ซึ่งเป็นธุรกิจที่ต้องเรียกว่าภาครัฐสนับสนุนเนี่ยเราจะเห็นว่าภาครัฐแบบให้ใช้อะไรนะตอนนี้
อืม
บี ยี่สิบ บี อะไรอย่างนี้แล้วถูกไหม
อ่าบีบีร้อยค่ะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย พี จี ก็จะได้ประโยชน์จากธุรกิจต้นน้ำอย่างนี้เหมือนกันนะครับกำไรนะฮะเราคาดว่ากำไรในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง นะคือนับ growth เนี่ย
ค่ะ
growth ก็คือประมาณ สาม ปีเนี่ย ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสอง เนี่ยจะโตเฉลี่ยเนี่ย ปีละ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่เลวนะถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสที่จะ perform ในเดือนนี้เหมือนกันนะครับราคาเป้าหมายของ
อืม
พี ที จี เนี่ยเราให้ไว้อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท
ค่ะ
ครับผมอ่ะของผมหมดแหละ
ค่ะ แล้วตัวที่สามการ์ตูนแล้วกัน
อ่ะ ตัวต่อไปเป็นกลุ่มบ้านแล้วกันพี่นิด
ค่ะ
เมื่อกี้มีเกริ่นไปนิดนึงแล้วเหมือนกันช่วง
ใช่
อืม
แรก
คือเราโดนโควิดเนี่ยใครคิดว่าขายบ้านไม่ดี
อืม
อืม
ขายบ้านดีมากค่ะ
ครับ
ดูจากยอดขายตัว เอส ซี นะคะในไตรมาสสองเนี่ยทำลายสถิติสูงสุดใหม่เลย
ค่ะ
อืม
โตกะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็โต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year
ค่ะ
อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาท
อืม
อันนี้หลักๆมาจากแนวราบเลยค่ะอุปสงค์แนวราบดีมากโต
อืม
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิว คิว แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ year year
ครับ
เยอะมากนะอืม
อืม คนแบบอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะพี่ต่าย
อยู่อยู่คอนโดก็เบื่ออีกห้อง
ใช่
อืม
เล็กค่ะ
ต้องการแบบพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นค่ะ ขายดีทั้งโครงการเดิมแล้วก็โครงการใหม่เขามีการเปิดโครงการใหม่สี่โครงการค่ะเป็นบ้านเดี่ยวสิบล้านอัพขึ้นไป
อืม ฮะ
ซึ่งกลุ่มนี้โดนผลกระทบจากโควิดต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยกว่ากลุ่มอื่นเนาะเพราะว่ายังมีพอมี
อืม
กำลังซื้ออยู่ค่ะก็
ค่ะ
เปิดไปสี่โครงการมูลค่า ห้าพัน ล้านบาทอันนี้ก็ขายได้ดีทำยอดขายเฉลี่ยต่อการยอดขายเฉลี่ยตอนเปิดโครงการเนี่ยประมาณ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถือว่าดีมากสำหรับแนวราบนะคะ
ใช่
ค่ะส่วนกำไรในไตรมาสสองเนี่ยแล้วก็คาดว่าอยู่ในทิศทางเดียวกันโต หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year
สูงมากนะ
สูงมาก
ค่ะ
อืม
อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทอันนี้หลักๆก็คือเป็นไปตามยอดขายแหละในไตรมาสสองเนี่ยมันจะ book ยอดขายบางส่วนในไตรยอดขายเนี่ยจะ book ในงบไตรมาสสองเนี่ยบางส่วนแต่บางส่วนเนี่ยก็จะ
อืม ไปครึ่งหลัง
book ในไตรมาสสามเหมือนกันซึ่งทำให้
อืม
MOMENTUM ในไตรมาสสามเนี่ยยังดีต่อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในครึ่งปีหลังเนี่ยเขาจะมีเปิดโครงการใหม่อีกประมาณเจ็ดโครงการมูลค่า
อืม
เจ็ดพัน ล้านบาทอันนี้ก็เป็นบ้านระดับสิบล้านอัพขึ้นไปค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ ตัว เอส ซี เนี่ยเขาเป็นผู้นำตลาดด้านนี้อยู่ละซึ่งเราก็เลยมองว่ามันก็น่าจะขายได้ดีต่อเนื่องนะคะค่ะมาดู
ครับ
valuation กันบ้างราคาหุ้นเนี่ยฟื้นตัวประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุดตอนปลายมีนา
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ยัง laggard กว่ากลุ่มที่
อืม
บวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เออ
อืม
ค่ะแล้วก็เทรดเนี่ยตอนนี้เทรดอยู่บน พี อี ประมาณ ห้าจุดหก เท่าเท่านั้นเอง
ใช่
P book ศูนย์จุด
คืออาจจะเป็น
ต่ำบุ๊กอีก
ม้านอกสายตาแต่ว่า
ใช
อืม่
ม้าตัวนี้กำลังจะขึ้นมาแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า
แล้วก็ dividend เนี่ยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ครับ
อืม
อันเนี้ยเขาจ่ายปีละครั้งค่ะ
อืม
เราก็เลยมองว่า เอส ซี เนี่ยน่าสนใจในการเข้าลงทุน
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายสองบาทแปดสิบค่ะ
แล้วก็ราคาเป้าหมาย
ครับผมก็ถือว่าครบนะไม่ว่าจะเป็นงบ
ค่ะ
คิว สอง ดี ค
อื
ิ
ค่ะ
ม
ว สาม น่าจะดีต่อนะครับ
valuation ถูก
ใช่ปันผลดี
ใช่
อืม
ใช่
อืม
ครบหมดทุกมิติ
ครับผม อ่ะอันนี้เป็นตัว
ค่ะถัดมา
เอสซี
ตัวที่สี่เอา ซี พี โอ มาฝาก อันนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าเกณฑ์เท่าไหร่ คือ คิว สอง เขาไม่ดีนะคะ ซี พี โอ กำไรในไตรมาสสองเนี่ยน่าจะหล่นมาพอสมควรเลย ปกติทำได้ quarter ละ ห้าถึงหกพัน ล้าน Q เนี้ยเรามองไว้ประมาณสัก สองพัน แต่ตลาดก็คือด้วยความที่มันยาก มันมีโควิดมันอะไรเนี่ยค่ะ ทำให้ consensus เองก็เสียงแตก มีตั้งแต่กำไรน้อยไปจนถึงขาดทุนก็มีนะคะ
เออ
เดี๋ยวอาจจะต้องตามดูช่วงกลางเดือนสิงหาคมมีการประกาศงบออกมานะคะ แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะออกมายังไงถึงแม้กระทั่งขาดทุนเนี่ยเราก็มองว่า bottom out แล้ว คิว สอง เป็น Q ที่ต่ำที่สุดของเขาแล้วนะคะ
ครับ
แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าก็ไม่โดนปิดสาขาแล้วทำไมกำไรถึงจะไม่ดี
อืม
ค่ะ
แต่โดนหลายปัจจัยมากระทบทั้งเรื่องเคอร์ฟิวในช่วงกลางคืนนะคะ
เหล้าขายไม่ได้เออ
ใช่ อันนี้ห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล์สัดส่วนประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ to total sale
ครับ
นะคะ แล้วก็สาขาที่อยู่ตามโรงเรียน โรงพยาบาล ออฟฟิศ building ต่างๆ
ที่ท่องเที่ยวด้วย
ถูกแล้วก็ปั๊มน้ำมันก็ถูกกระทบไปหมด
อืม
เพราะมันหลายๆ factor มารวมกันเนี่ยค่ะ ก็เลยกระทบ ซี พี โอ พอสมควร แต่อย่างที่บอกว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว คิว สาม จะกลับมาฟื้น คิว สี่ ก็น่าจะดีขึ้น แผนเปิดสาขายังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย วันนี้ที่อัดรายการเราเพิ่งเห็นเขา launch ตัวสแตมป์โปรโมชั่น
ฮะ
ออกมาแล้วเป็นมิกกี้เมาส์
อืม
อืม
ค่ะ
สำหรับปีนี้ แล้วก็ของที่แรกพวกของพรีเมียมดูน่ารักและก็น่าสนใจอยู่ หวังว่าจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อืม
ก็จะช่วยหนุนครึ่งปีหลังได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับกำไรทั้งปีของปีนี้เนี่ยด้วยผลกระทบโควิดในไตรมาสสอง คิดว่ากำไรน่าจะแผ่วลงไป อาจจะลดลงประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เทียบกับปี
อืม
สองพันสิบเก้า แต่ปีหน้าก็น่าจะกลับมาฟื้นค่ะ เราคาดโตประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาเป้าหมายก็จะปรับไปใช้ปีหน้า แปดสิบเอ็ด บาท
ครับ
แต่ถ้าหลายคนถามหาปีนี้ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด นะ แต่ว่าเรามองผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้ว
อืม
ปีหน้าจะเป็น แปดสิบเอ็ด บาท เพราะนั้นก็หลังประกาศงบ
ครับ
คิว สอง ออกมา น่าสนใจเข้าไปสะสมนะคะสำหรับ
ฮะ อืม
ซี พี โอ
ค่ะ
ครับราคาหุ้นก็ลงมาเยอะด้วยช่วงก่อนหน้านี้
ใช่ แล้วก็ยังไม่ค่อยฟื้น
อืม
ก็ถือว่า laggard ช้ากว่าพวก Home Improvement กันพอสมควรเลยนะคะ
ครับผม
ก็ฝากไว้สำหรับ ซี พี โอ ส่วนตัวสุดท้ายของวันนี้
เมื่อกี้พี่ต่ายก็พูดไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วละ
เยอะแล้วนะ <laughs> ส่วนตัวสุดท้ายของวันนี้เป็น โควิด Play ต้อง
อ่า
ค่ะ
นิดนึง เอส ที จี ที ราคาหุ้นเข้ามาช่วง ไอ พี โอ ใหม่ๆเนี่ยคึกคักมาก แต่ตอนนี้ก็เริ่มแผ่วลงมานะคะ แต่จะบอกว่าในแง่พื้นฐาน เอส ที จี ที ปีนี้ต่อเนื่องไปจนถึงครึ่งแรกของปีหน้ายังดูสดใสต่อเนื่องนะ
อืม
เรายังไม่เห็นกำไรที่
ค่ะ
perform ของเขาเลย เพิ่งเห็นมา Q เดียว เป็น Q ที่ได้ benefit จากโควิดแค่เดือนเดียวนะคะสำหรับในไตรมาสหนึ่งพอไตรมาสสองเดี๋ยวจะประกาศวันที่ สิบสี่ สิงหาน่าจะออกมาดี อาจจะประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อย
ครับ
ล้าน
ค่ะ
ปกติทำได้ไตรมาสละ ร้อยถึงสองร้อย ล้านเองนะคะ
อืมโตดีมาก
อืม
โตดีมาก พอขึ้นมา แปดร้อยเก้าร้อย ต้องบอกว่าบน assumption ว่าราคาขายเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
ในแต่ละเดือนของช่วงไตรมาสสอง คิว สาม ค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังเป็นอย่างนี้ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกในช่วงแรกของรายการ demand ยังดี ราคาขายปรับขึ้นได้ ตั้งแต่ คิว สาม เนี่ยจะปรับขึ้นเดือนละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ month on month
ครับ
ปรับทุกเดือนเดือนละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ล็อก volume กับลูกค้าไปแล้ว
อืม
ถึงกลางปีหน้านะคะ แล้วก็ไปจนถึงครึ่งแรกของปีหน้า เรามองว่าราคาขายจะขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ เอฟ เอส เอส ไอ เอ forecast ไว้
แปลว่ากำไรจากไตรมาสละหลักร้อยเนี่ยจะต้องกลายเป็นหลักพันทันที
จะเป็นหลักพัน ถูกต้องจะเห็นหลักพันตั้งแต่
อืม
คิว สาม นี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะนั้นก็แนวโน้มยังดูดี แล้วก็ราคาเป้าหมายที่เราให้เนี่ยคือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เป็นราคาเป้าหมายปีหน้า
ค่ะ
ครับผมโอเคนะครับก็ครบห้าตัวนะครับเดี๋ยวมาทวนกันอีกทีนะครับผู้ชมหยิบปากกามาจดได้เลยนะครับตัวแรกเป็นตัวกราฟนะครับราคาเป้าหมายสี่สิบเจ็ดบาทนะครับตัวที่สองเป็น
อืม จดไว้
พี ที จี นะครับราคาเป้าหมายยี่สิบสองบาทนะครับตัวที่สามเป็น
เอส ซี ค่ะราคาเป้าหมายสองบาทแปดสิบค่ะ
ตัวที่สี่นะคะ ซี พี โอ ค่ะ ราคาเป้าหมาย แปดสิบเอ็ด บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ห้านะคะ เอส ที จี ที ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ
ครับผมโอเคครับก็น่าจะ ครบถ้วนแล้วก็หมดเวลาสำหรับรายการ
อืม
MOMENTUM ประจำเดือนนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ทุกวันจันทร์แรกของเดือนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้านะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ